สวัสดีครับพบกับผมชัยเช่นเดิมครับวันนี้นะครับผมมีสิ่งดีๆมามอบให้อีกแล้วครับนี่ครับเจ้า MU-X นะครับ ปี 2017 นะครับ 3.0 DVD นะครับมีเนนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาดูสภาพรถโดยรวมดีกว่าครับนี่นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับตัดด้วยโครเมียมถือว่าสวยเลยนะครับสภาพเดิมๆริ้วรอยผิวพรรณ แม็กนี่ ผมบอกตรงนี่สวยครับขนาด 18 เลยนะครับบันไดมาครบจัดมาครบทุกอย่างมาครบนะครับสภาพรถพร้อมใช้งานนะครับผมบอกตรงว่าสภาพรถทุกคันเนี่ยพร้อมใช้งานนะครับมาดูรอบๆกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า MU-X นะครับปี 2017 คันนี้นะครับท่านใดที่อยากได้ครอบครองมาแล้วนะครับแค่ 600,000 กลางแค่นั้นเองนะฮะนี่นะครับ สภาพรถนะครับผิวพรรณสวยนะครับ ดูครับมีจอให้เรียบร้อยนะครับเบาะเบอร์ พร้อมใช้งานทีเดียวนะครับอยากได้รถทักชัยมาได้เลยครับทุกคันนะครับ มาถึงผมชอบนะครับกับรถที่ยังไม่ทำอะไรเลยรีวิวให้ดูเลยนะครับนี่นะฮะ สภาพสวยๆรอบๆคันนะครับด้านนอกว่าสวยแล้วนะครับไปดูด้านในกันดีกว่าว่าจะสวยหรือเปล่านะครับนี่มาเลยครับ มือจับเป็นขี้เลนนะครับนี่ โอ้โห ความบังด้านคนขับเนี่ยเป็นบังคับด้วยไฟฟ้านะครับเบาะนะครับนี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ ถอยหน้าถอยหลังได้เลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ push start นะครับแอร์ออโต้นะครับมีเนครับมากดดีกว่าครับนี่ สภาพรถสวยนะครับ ผิวพรรณรถ ทุกอย่างใช้ได้หมดนะครับรถเพิ่งมาใหม่นะครับ สวยๆนะครับสวยๆไมล์อยู่ที่ 219,158 กิโลครับมีเนนะครับมีเนครับ ไปไหนไม่ต้องหลงทางนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งคันนะครับผมบอก เลยว่าสวยๆครับด้านหลังนะครับดูสภาพรถด้านหลังดีกว่าครับเป็นยังไงบ้างอย่าปิดสักนิดนึงนะฮะ เป็นยังไงครับสภาพรถสวยๆกับ MU-X ปี 2017 นะครับ ผมบอกตรงๆว่าสวยจริงๆครับคันนี้ท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาด7ที่นั่งนะครับ SUV นะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับนี่ วันนี้นะครับ สวยๆจอพร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับใครอยากได้คันนี้ไปครอบครองนะครับถือว่าสวยดีกว่ามาดูสภาพห้องเครื่องกันดีกว่าครับไหนๆวันนี้มาแล้ว นะครับ มาดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าเป็นไงไหมมาร์กอยู่ครบไหมนะครับ ดูกันเลยดีกว่าครับนี่ มีโช้คให้เรียบร้อยนะครับ ดูครับยังสวยแผ่นเพจอยู่ครบมาร์กยังอยู่ครบเครื่องสวยงามนะครับ ทุกอย่างสวยงามครับนี่นะฮะอยู่ครบมาร์กนะครับ ผมถือว่าคันนี้ถือว่าสภาพสวยจริงๆนะครับ ท่านใดที่กำลังจะมองหานะครับรถขนาด7ที่นั่งนะครับ MU-X คันนี้ถือว่าเป็นโจทย์หนึ่งที่ให้ลูกค้านะครับ ได้เลือกนะครับ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ 600,000 กลางแค่นั้นเองนะครับฝากท่านใดที่สนใจติดต่อชัยได้ครับ 061 นะครับ 251 5694 นะครับ อย่าลืมครับอีกรอบหนึงครับ 061 นะครับ 251 5694 นะครับ และนี่ก็คือ MU-X ปี 2017 นะครับ อยากได้รถนะครับ ติดต่อชัยได้ครับ สวัสดีครับ